สวัสดีครับผม วันนี้มีเมนูนะครับ ผัดเผ็ดปลาดุกครับผม อือหือเครื่องครบเลยครับ ก็จะมีปลาดุกนะครับผม มีพริกแกงครับ ผสมกะปิผสมน้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ มีดีปีครับผม มีหัวกระชายครับ มีมะเขือนะครับผม วันนี้มะเขือพวงไม่มีครับ มีใบกะเพราแดงนะครับกะเพราขาวแล้วก็ ใบโหระพานะครับ ใบมะกรูดครับผม เดี๋ยวทำการผัดก่อนนะครับ ลืมบอกไปครับผม มีผงปรุงรสครับ มีน้ำมันหอยครับ ซีอิ๊วขาวครับผม ตั้งกระทะเออไม่ใช่ครับ กระทะครับผม ใส่น้ำมันลงไปครับ น้ำมันร้อนนะครับ ใส่พริกแกงลงไปครับผม ผัดให้เกิดความหอมเลยนะครับ ใส่ใบมะกรูดลงไปครับ พริกแกงของเราหอมแล้วนะครับผม หลังจากนั้นใส่ปลาดุกลงไปครับ ใส่ปลาดุกลงไปนะครับ ผัดให้เข้าเครื่องเลยนะครับ เติมน้ำไปเล็กน้อยครับ หลังจากนั้นใส่ผงปรุงรสใส่ซอสใส่ซีอิ๊วลงไปครับผม ปลาดุกสุกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ใส่หัวกระชายลงไป ใส่มะเขือลงไปครับ ใส่ของที่สุกยากลงไปก่อนนะครับ ดีปีนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ เนี่ยครับผมใส่มะเขือลงไปแล้วนะครับ ใครที่ชอบน้ำน้ำนะครับ เติมน้ำได้นะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับ เนื่องจากว่าจะกินกับข้าวสวยข้าวเจ้านะครับผม ปลาของเราสุกแล้วนะครับ มะเขือของเราสุกแล้วนะครับ ปรุงรสเรียบร้อยนะครับ ใส่ผักทุกอย่างลงไปครับผม คนให้เข้ากันนะครับ โดยใช้วิธีการโกรยโกรยเอานะครับผม ไม่งั้นปลาจะเละนะครับ เนี่ยครับผมโกรยแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วปิดไฟครับผม อื้อหือปลาดุกชิ้นใหญ่ๆเลยครับ มาครับผมมากินด้วยกันครับ อื้อหือน่ากินมากครับหอมๆเลยครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม